สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ กินฟกเป็ดน้ำ สวัสดีจ้า วู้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  เนี่ยลอยดองๆอยู่น่ะ อ๋อนี่นี่เอามาตรงลอยดองๆนี่ นี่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  นู่นน่ะลอยอยู่น่ะ <laughs>
เยอะนะ
นู่นน่ะต่อหางขึ้นไปไม่เห็นเลย
เยอะเต็มเลย
ไม่ที่ว่ามันลอยไปหรือไหม
นั่นแหละ
ไม่ได้เฉยๆเนี่ย